สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาชม ตู้ลำโพงนะครับ ตู้ลำโพงไม่ว่าจะเป็นตู้ลำโพง นั่งร้านแล้วก็ ไม้อัดชุดเวทีนะครับ สำหรับท่านไหนที่ยังมองหาตู้ลำโพงราคาหลักร้อยนะครับ ราคาเบาๆนะครับไว้ใช้สอยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้ W นะครับ ตัวนี้นะครับ มีอยู่สี่ใบนะครับ สิบแปด นิ้วนะครับ W นะครับ ตัวนี้ เป็นตู้ W สภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้สภาพใหม่ ยังใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้ ใบละแปดร้อยบาทนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาตู้ W นะครับ ตัวนี้ สวยๆนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาตินนะครับ ตัวนี้มาตินนะครับ ตัวนี้ สภาพยังใหม่ๆนะครับ ตัวนี้มามาตินนะครับ ขอบเหล็กนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ใบละ หนึ่งพัน สองร้อยบาทนะครับสำหรับตู้มาตินนะครับ ตัวนี้ สภาพก็ยัง ใหม่ๆนะครับ ตัวนี้ ดูด้านหลังนะครับ เป็นสเปคคอนนะครับ ตัวนี้ด้านหลังนะครับ แล้วก็เป็นแจ็คด้วยนะครับตัวนี้ สำหรับท่านไหนที่ยังมองหาตู้มาตินนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหลกนะครับแหลก แหลกมือสองนะครับตัวนี้ ใบละห้าร้อยบาทนะครับ ไม่รวมส่งนะครับตัวนี้ ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับสำหรับแหลกสำหรับท่านไหนที่เอาไป ใช้ใส่ไม้ใส่สายลำโพงนะครับตัวนี้ สวยๆนะครับ ก็ยังพอมีอยู่นะครับสำหรับแหลกใบละห้าร้อยบาทนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้ตัวนี้เลยนะครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับตัวนี้ ใบละแปดร้อยบาทนะครับตัวนี้ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ สำหรับท่านไหนที่ยังมองหาตู้ราคาหลักร้อยนะครับ ราคาเบาๆนะครับ แปดร้อยบาทนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวนี้นะครับ ไม้อัดนะครับ ขอบเหล็กนะครับ แข็งแรงนะครับตัวนี้ ท่านไหนที่ยังมองหาก็ แวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับ ตัวนี้ สภาพใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้แข็งแรงนะครับ ตัวนี้ขอบเหล็กนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งนี้นะครับ ราคาบ้านๆนะครับราคาประหยัดประหยัดนะครับไว้ใช้สอยกันนะครับสำหรับ ไม้อัดขอบเหล็กนะครับตัวนี้ ขึ้นขอบแข็งแรงนะครับตัวนี้ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้านพิเนตออดิโอนะครับเปิดให้บริการทุกวันนะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กนะครับ เหล็กชุด เหล็ก เวทีนะครับฝั่งหนึ่งนะครับ จะพาชมตู้ หลัก ห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยกันนะครับตัวนี้ ฝั่งนี้จะเป็นหลัก สี่ร้อย ห้าร้อยนะครับตามสภาพนะครับตัวนี้ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหานะครับ ตัวนี้นะครับงานดิบนะครับตัวนี้ งานสีนะครับ ใบละหกร้อยบาทนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับ มีสองใบนะครับสูตรนี้นะครับ สีเขียวๆนะครับตัวนี้ไปเก็บสีใหม่ งานก็ยังดีๆอยู่นะครับตัวนี้ขอบเหล็กสวยๆอยู่นะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับไม่รวมส่งนะครับราคานี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดนี้นะครับมีอยู่สองใบนะครับตัวนี้ เค วัน นะครับตัวนี้ ชุด เค วัน นะครับ ราคา เก้าร้อยบาทนะครับตัวนี้นะครับ ใบละเก้าร้อยบาทนะครับ ไม่รวมส่งนะครับตัวนี้สอบถามเข้ามาได้มีอยู่คู่หนึ่งนะครับตัวนี้ สำหรับสูตรนี้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับสำหรับร้านพิเนตออดิโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูตรมาร์ตินนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดเวทีนะครับก็ยังพอมีอยู่นะครับ สำหรับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับตัวนี้ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้านพิเนตออดิโอนะครับไม่ว่าจะเป็นนั่งร้านนะครับ ตั้งอยู่อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสำหรับร้านพิเนตออดิโอนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับช่องทาง ไลน์ นะครับแอดเบอร์นี้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับสำหรับ ท่านไหนที่ยังจะติดต่อทาง ไลน์ นะครับไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็จะเป็นช่องทาง YouTube นะครับ ช่องทาง YouTube พี่เนตร คำมีภักดีนะครับตัวนี้ ช่องของ โจ๊กก็ได้นะครับตัวนี้โจ๊ก Channel นะครับ ก็ยังพอมีสินค้าอยู่นะครับอีก อยู่อีกโกดังฝั่งหนึ่งนะครับตอนนี้ สำหรับท่านไหนที่ยังมองหา ตู้ลำโพงราคาหลักร้อยนะครับ ผมจะพาอีกชมอีกรอบนะครับสำหรับตู้นะครับอาจจะเร็วหน่อยนะครับ ถ่ายเร็วหน่อยนะครับ ตัวนี้สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาตู้หลักร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น W ตัวนี้นะครับมีอยู่สี่ใบนะครับ ใบละแปดร้อยบาทนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับยังไม่รวมส่งนะครับตอนนี้ ขอบเหล็กนะครับ แล้วก็มาตินนะครับตัวนี้มาตินมาตินเนี่ยสภาพดีๆอยู่นะครับตะแกรง เป็นตะแกรงฉีกนะครับแล้วก็มีฟิลเตอร์ด้วยนะครับตัวนี้ ยังสภาพดีๆอยู่นะครับ มาตินนะครับ มาตินเหลืออยู่สี่ใบนะครับตัวนี้ มาตินนะครับสิบแปดนิ้วนะครับ ใบละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับสำหรับมาตินนะครับ สนใจก็ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางต่างๆนะครับ เฟซบุ๊ก ไลน์ แล้วก็ ทาง YouTube นะครับ สำหรับร้านพิเนตออดิโอก็ขอขอบคุณนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับที่มาอุดหนุนนะครับ แล้วก็จะเป็นเสียงกลางนะครับตัวนี้เสียงกลางใบละเก้าร้อยบาทนะครับเสียงกลางสิบห้านิ้วนะครับมีอยู่คู่หนึ่งนะครับสองคูณหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ใบละเก้าร้อยบาทไม่รวมส่งนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับ ผมก็ขอจบการรีวิว ลำโพงนะครับหลักร้อยนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ